เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับครูคนหนึ่งที่ได้รับของขวัญที่ไม่คาดคิดจากเด็กที่คนไม่ค่อยรักนะครับ ครูคนนี้เขาได้ยืนต่อหน้าเด็กนักเรียน ประมาณป ห้า แล้วก็มีเด็กนักเรียนหลายหลายคนที่มานั่งด้วยกัน แล้วมีเด็กคนหนึ่งที่ชื่อเท็ดดี้ที่เขาไม่ชอบ ไม่รู้ทำไมว่าถึงไม่ชอบเขา อาจจะเป็นเพราะว่าเขาแต่งตัวไม่ดี หรืออาจจะผมแบบ จัดมาไม่ดี บางทีก็มีกลิ่นตัวนิดๆด้วย เรียนก็ไม่ฉลาดด้วย เพราะครูทุกคนรักเด็กฉลาด รักเด็กเรียนรู้ดี แต่เท็ดดี้เนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้ช้า แล้วมีครั้งหนึ่งที่ตอนเขียนว่าสอบได้เท่าไหร่ ถ้ายิ่งให้คะแนนต่ำ เขาจะรู้สึกดีด้วยในการให้คะแนนต่ำให้เท็ดดี้ด้วยซ้ำ เพราะว่าในใจเขาไม่ค่อยชอบเด็กคนนี้ มีวันหนึ่ง คุณครูท่านนี้เขาได้ลองกลับมาอ่านไฟล์ อ่านไฟล์ประวัติของนักเรียนของเขา เพราะว่ามันเป็นกิจวัตรที่ครูทุกคนต้องทำอยู่แล้ว และเมื่อเขามาถึงไฟล์ของเท็ดดี้ เขาก็จะมาดูเลยว่า เอ้ย เท็ดดี้เนี่ยเป็นคนที่เด็กไม่ดีตั้งแต่ป หนึ่ง เลยใช่ไหม เพราะนี่คือป ห้า แล้ว แต่สิ่งที่เขาตกใจก็คือว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ตอนป หนึ่ง เท็ดดี้เป็นคนที่ร่าเริง ทำงานเนียบและมีระเบียบ แล้วใครที่อยู่รอบๆข้างจะมีความสุขในการอยู่รอบๆข้างเท็ดดี้เลย ตอนเขาอ่านไปถึงป สอง เขาบอกว่าเท็ดดี้เป็นเด็กที่เรียนเก่ง แต่ตอนนี้เริ่มมีปัญหา เพราะคุณแม่ เริ่มไม่สบาย มีโรคร้ายแรง แล้วไม่สบายหนักมากเลย ถึงป สาม เท็ดดี้เริ่มเหนื่อยละ เพราะว่าแม่เขาเสียชีวิต คุณพ่อเขา คุณพ่อเท็ดดี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจเท็ดดี้สักเท่าไหร่ ทีนี้การอยู่ที่บ้าน กับการมาโรงเรียนมันยากสำหรับเท็ดดี้มากเลยนะปีนั้น ถึงป สี่ เขาเปิดไปเขาเห็นเลยครับว่าตอนนี้เท็ดดี้เริ่มห่างจากการเรียนแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยโชว์ความสนใจในการเรียนหนังสือมากมายเท่าไหร่ หลายหลายครั้งเริ่มหลับในห้องเรียนแล้ว ถึงตอนนี้ คุณครู เริ่มรู้สึกละอายใจแล้ว ว่าเขาอะมองเท็ดดี้ผิดไป การที่เขาไม่รักเท็ดดี้หรือไม่ชอบเท็ดดี้เพราะเขามีกลิ่นตัวอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่บ้านเขาเป็นแบบนั้นเอง มันทำให้เขาละอายใจมากในการเป็นครู ตอนนี้มาถึงวันคริสต์มาส ทุกคนก็จะเอาของขวัญมาให้คุณครูกันในวันคริสต์มาสวันนี้ แต่ของเท็ดดี้เป็นของขวัญที่ห่อมาอย่าง ไม่สวย ห่อมาจากกระดาษหนังสือพิมพ์ ห่อมาไม่ได้ดี แต่เอาสิ่งนั้นมาให้คุณครู สิ่งที่ให้คุณครูนั้นก็คือเป็นน้ำหอมที่หมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นสร้อยข้อมือที่บางหินบางตัว หินบางอันเนี่ยมันหลุดหายไป เด็กคนอื่นๆก็หัวเราะ ย้อเท็ดดี้ว่าเอาของขวัญอะไรมาเนี่ยมาให้คุณครู แต่ คุณครูอลิซาเบธเนี่ยเขาได้หยิบของขวัญมา และได้ขอบคุณเท็ดดี้และได้แกะอย่างดี หลังจากนั้นเอาน้ำหอมมาฉีดตัวเองด้วย หลังจากที่จบห้องเรียนนั้นเท็ดดี้เดินมาบอกเขาว่า คุณครูครับ รู้ไหมครับว่าวันนี้ คุณครูกลิ่นเหมือนแม่ผมเลย หลังจากนั้น คุณครูอลิซาเบธ เมื่อเด็กๆไปหมดแล้ว อยู่ต่อและร้องไห้หลังจากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมง รู้สึกเสียใจที่เคยทำอะไรไปกับเท็ดดี้ณตอนนั้น แต่วันนี้เขาคิดใหม่แล้ว วันนั้นเขาตัดสินใจเลย ว่าเขาจะเลิกสอน เลขเลิกสอนการอ่าน แต่เขาจะตั้งใจ สอนเด็ก ให้เป็นเด็กที่เก่งคุณอลิซาเบธทำงานกับเท็ดดี้ตั้งใจสอนเท็ดดี้ ตั้งใจใส่ใจเขา จนเขาเข้าใจการเรียนมากขึ้น และเขาก็เลยกลายเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดและคะแนนแบบดีที่สุดเลยในปีปีนั้นเลย หลังจากนั้นปีหนึ่งต่อมาเขาได้โน้ตมาจากเท็ดดี้ และในโน้ตนั้นบอกว่า คุณครูอลิซาเบธเนี่ยเป็นครูที่ดีที่สุดที่เท็ดดี้เคยเรียนรู้มาในตลอดทั้งชีวิตเขาเลย ตอนนี้เท็ดดี้ได้จบมหาลัยละ จบ high school แล้วเขาก็ได้โน้ตอีกอันหนึ่งที่เอามาให้ครูอลิซาเบธ และในนั้นเขาได้บอกแล้วว่าเขาได้จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย แล้วเขาก็บอกว่า คุณครูอลิซาเบธยังเป็นครูที่ดีที่สุดสำหรับเขาในชีวิตของเขาเลย ส่วนอันนี้เป็นจดหมายฉบับสุดท้ายที่เท็ดดี้ได้มอบให้กับคุณอลิซาเบธเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาชอบมากและขอแต่งงาน แต่ตอนนี้คุณพ่อเขาเสียไปหลายปีละ เขาอยากให้เชิญ คุณครูท่านเนี้ย มาอยู่ในงานแต่งเขา มาอยู่ในตัวแทนของคุณแม่เขา คุณครูท่านนี้อลิซาเบธเขาก็ตีใจแล้วก็ตื่นเต้น ก็เลยตัดสินใจบอกว่าเออไปแน่นอน ในวันแต่งของเขา คุณครูนั้น ได้แต่งตัวอย่างดี แล้วก็เอาน้ำหอมแล้วก็สร้อยข้อมือใส่เข้าไปด้วย เดินไปหาเท็ดดี้ หลังจากแต่งงานเสร็จเท็ดดี้เดินมาบอกเขาว่า ขอบคุณนะครับคุณครูที่คุณครูเนี่ยเป็นครูที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตผม ผมมีวันนี้ได้จบด็อกเตอร์ได้ เป็นคุณหมอได้ก็เพราะคุณครู คุณครูคนนั้นคุณอลิซาเบธบอกว่าไม่ใช่เลย รู้ไหมว่า คุณครูนี่แหละ ได้กลายเป็นคุณครูที่ดี เพราะได้สอนเท็ดดี้ วันนี้ผมอยากจะบอกเลยครับว่าสามจดหมายจากเท็ดดี้ มันเป็นสามจดหมายที่ทำให้ผมซาบซึ้งในคำว่าการให้ การที่เราช่วยเหลือคนอื่นได้ ถ้าเราแค่คนหนึ่งใส่ใจกับมนุษย์อีกคนหนึ่ง ว่าเขาอะ เป็นยังไงมาจากไหน นั่นแหละครับคือความรักและการให้ที่ดี ที่มนุษย์คนหนึ่งให้กับอีกคนหนึ่งได้ ในฐานะการเป็นผู้นำหรือกลายเป็นมนุษย์คนหนึ่งก็ได้ ในเรื่องราวที่ผมอยากจะฝากให้ทุกท่านที่นี่นะครับ ขอบคุณครับที่ฟังจนจบครับ